ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทลึกลับนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้นะครับถ้าสมมติคุณต้องการสุ่มจนได้กรอบโปรไฟล์ หรือว่า skin หรือว่าอีโมจิเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะฮะ สมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ สมมติคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมเนี่ย ก็กดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการสุ่มเพื่อสะสมเหรียญนำโชคนะครับ แล้วก็ไปแลกรางวัลนะครับ โดยในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับกล่องกรอบโปรไฟล์ Lost Kingdom นะครับ Lost Kingdom นะครับ แล้วก็มีตราเชิญ skin ลึกลับนะครับ ถ้าถามว่ามี skin ไหนบ้างนะครับ ก็เป็น skin หน้าปกเลยนะ 5 skin นะครับ แล้วก็มีพวกอีโมจิต่างๆ นานา แล้วก็มีรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ส่วนอัตราการ drop นะครับของวงแหวนเวทนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตเลยสักครู่ โอ้ติดคอนะครับผมโอเคเหรียญนำโชคนะครับ โอกาสออกนะครับอยู่ที่ 32.05% นะครับ แล้วก็มีการันตีตราอัญเชิญ skin ลึกลับใน 300 ครั้งนะครับเรียกได้ว่าแอบคุ้มอยู่นะ แล้วก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 10 คูปองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราต้องใช้ เหรียญในการแลกทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ก็ไปที่ร้านแลกเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นไปที่วงแหวนเวทลึกลับนะครับ ก็จะมีต้องใช้ทั้งหมด 3 นะครับ เป็นอิโมจิเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 3 รูปโปรไฟล์ใช้ 3 ตราอัญเชิญ skin ลึกลับใช้ 22 กล่องกรอบโปรไฟล์ Kingdom Lost Kingdom เนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 83 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณกันเลย เฮ้ย ลืมถ่าย จริงปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปถ่ายด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงเจอกัน โอเคครับ อย่างนี้ต้องคนเข้าสู่โน้ตของ TMC กันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วงแหวนเวทลึกลับนะครับ ตอนแรก ทำผิดอันนะครับ ไปทำวงแหวนเวทโปรลีก โอ้โห จบมากนะฮะ โอเค วงแหวนเวทลึกลับนะครับ โอกาสออกนะครับอยู่ที่ 32.05% นะครับ ก็ทำการปัดลงไป 32%สุ่ม 100 ออก 32 ครั้งนะครับ คิดเป็น 1 ต่อ 3.125 นะครับถ้าถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มันยังไงนะครับ ก็เอา 100 ตั้งแล้วหารด้วย 32 นะครับ จะได้เท่ากับตัวเลขตรงนี้นะครับ ต่อไปต้องการ 3 อันนะครับ ก็เอา3คูณกับ 3.13 นะครับ เท่ากับ 9 นะครับ จะถามว่าทำไมเป็น 3.13 ก็คือเราปัดขึ้นเนี่ยจาก 3.125 เป็น 3.13 โอเค ต่อไปสุ่ม 1 ครั้ง 10 คูปอง เอา 9 คูณกับ 10 จะได้เท่ากับ 90 คูปองนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ฟังกันไปเพลินๆก่อนนะครับ สมมติคุณต้องการ สมมติคุณไม่เข้าใจเนี่ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับ ต่อไปต้องการ 22 อัน 9 22 คูณกับ 3.13 จะได้กับ 69 สุ่ม 1 ครั้ง 10 คูปองนะครับ เอา 69 คูณกับ 10 จะได้กับ 690 คูปอง ต่อไปต้องการ 83 อัน เอา 83 คูณกับ 3.13 เท่ากับ 260 สุ่ม 1 ครั้ง 10 คูปอง เอา 260 คูณกับ 10 จะได้กับ 2,600 คูปอง โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ Let's go ไปนะฮะ ไม่ตัดด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับ ว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับสมมติคุณต้องการอิโมจิยอนแอบโกรธหรือว่าอิโมจิอเซนกาสงบจิต หรือว่ารูปโปรไฟล์ Traveling Bard อเซนกาหรือว่ารูปโปรไฟล์ Scarlet Blade Q l e n นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด 90 คูปองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับ สมมติคุณต้องการสกินตราอัญเชิญสกินลึกลับนะครับ จริงๆนะครับ มันการันตีอยู่ที่ 30 ครั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ 300 คูปองนะครับ สมมติคุณต้องการสกิน สมมติคุณต้องการตราอัญเชิญสกินลึกลับเนี่ย ต้องใช้ทั้งหมด 300 คูปอง ไม่ต้องมาใช้สูตรตามผมนะครับ ต่อไปนะสมมติคุณต้องการกล่องกรอบโปรไฟล์ Lost Kingdom นะครับ คุณต้องใช้ทั้งหมด 2,600 คูปองนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสมมติทุกคนสงสัยว่าไอ ตาสกินตาเชิญสกินลึกลับนะครับ มีสกินไหนบ้างนะครับ ก็ไปที่วงแหวนเวทนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ มีสกินดาวินซีเคตของเอรันดอร์นะครับ แล้วสิ่งตามมีสกินยอน สกินแกสซี่วินที่สกิน ของอะไรเนี่ยซูก้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลย5สกินนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมบอกเลยนะครับว่าคุ้มนะครับ เพราะว่ากิจกรรมก่อนๆเนี่ยแม่งเสียกันเยอะเหลือเกิน แต่กิจกรรมนี้ได้ 300 คูปองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับสกินของซิลนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งครั้งที่ผมคิดเนี่ย คือคุณได้แค่ ได้เหรียญแค่1อันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่ม1ครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนะครับ ฉะนั้นมันอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคิดให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมจะทำการรีวิวนะครับ ก็คือกล่อง สกินนั่นเองนะครับ ก็สมมติคุณเปิดมาแรกใช่ไหมมันจะอยู่อันดับแรกเลยนะครับ ชื่อว่ากล่องสกินถาวรเพียง 239 คูปองนะครับ โดยกล่องนี้นะครับ คุณจะเป็นไม่ได้เลือกนะ คุณจะเปิดเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะสุ่ม1สกินมาให้คุณนะครับ เป็นสกินที่คุณยังไม่มีนะครับ ด้วยหมายเหตุของเขาเนี่ย เขาก็จะเน้นเลยนะครับว่าเปิดทีละกล่องนะครับ สมมติคุณเปิด 2 กล่องเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เพชรเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมก็จะมีแต่เพียงเท่านี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเติมไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะสุ่ม1สกินมาให้คุณนะครับ โดยลักษณะของสกินเนี่ยเรียกได้ว่า ก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรนะครับ เฉยๆนะสำหรับผมนะครับ ก็จะมาในสำหรับ 2 กิจกรรมนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันบนเพจ2บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ ถ้าสมมติคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีเดี๋ยวหาอะไรมาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปละบ๊ายบาย เจอกันครับ
ปัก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  ซัดเต็มคาราเบลเต็มคาราเบล ผมก็เติมอันนี้ผมเติมไปเวล3นะแม่งโคตรยากอะ อีโว ที่สำคัญคือกิจกรรมนี้ต้องไอ โมหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเรากดเลนได้เราพยายามรัดคีย์ไม่ได้ครับ นี่ไง หลอดไปพนม ถ้าเนี่ยพยายามวิ่งเดินเข้าไปเลยครับ พยายามแบบว่า พยายามเข้าไปเลย มาก็โดนอ่ะเนาะ ดูดิ ตัวเขาแพ้ทางจัดครับหลอมๆเกมนี้นี่ครับเรียกได้ว่าได้เปรียบแวนเนี่ยถือเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกเลยนะว่าไอ้โหมด1-1เนี่ยตัวฮีโร่ตัวไหนนะครับน่าเล่นมากๆนะครับก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกครับส่วนใหญ่เนี่ยแต่ก่อนในฟอร์เรนก็จะได้รับความนิยมมากๆแต่พอดีว่ามัน เพราะว่ามันแต่ก่อนมันถึงป้อมไหนครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์เรนเรียกว่า drop แล้วนะเพราะว่าฮีโร่ที่มีแบบว่าต้นเกมที่แพรวๆเนี่ยก็จะน่าเล่นมากขึ้นนะครับอย่างเช่นแวนเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ มี CC ครบแล้วก็ต้นเกมจัดจ้านมากนะครับใครจะมาเถียงเขาเนี่ย ยากเย็นยากเย็นเหลือเกินนะครับ เขายอมแล้วอ่ะเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค just go ตัวเขาแพ้ทางแบบว่า 100% เลยนะครับ ก็ต้องอาศัยหมดเนี่ยคือต้อง1เลยต้องอาศัยดวง 2 เลือกฮีโร่ที่ ต้นเกมเก่ง นะครับถ้า late game เก่งเนี่ยก็จะยากนิดหนึ่งเพราะต้องบางทีเจอตัวต้นเกมเก่งเนี่ยแม่งสู้ไม่ไหวนะครับ2อย่างนี้แหละเลือกตัวแล้วก็3เลือกตัวที่ ค่อนข้างที่จะโกงนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นแวนนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ เพราะต้นเกมกดได้กระจุยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยถ้าสมมติคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีผมจะหาอะไรมาใส่ครบ8นาทีแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายครับเจอกันนะบ๊ายบายจู้